ของแม่อะไรเหอะ
ไม่เอาลงมา
เฮ้ย ใครอ่ะ มาถ่ายได้ไง ฮะ ถ่ายได้ไง
อันนี้กินอะไร
กิน
ดีให้มันคืนหน่อย
ขนมจีน สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในช่องกันกี้ Channel
มาเนี่ยกินอะไร
ไก่ตาชานะครับ
อะไร
ขนมจีน
โอเค เรามาลุยกัน มากิน
ครับ
ขนมจีนนี่ เส้นนี่ เผ็ดอ่ะ ขนมจีนไม่ใส่ผักเลยเห็นไหม เห็นแล้วอ่ะ
เดินหอจะบัวแล้วสีหมากระดิกไป ขอมาเจ็ดห้าขนาด ถอยไป
ดูนะครับ
กินน้อยๆเราเป็นสุภาพบุรุษเนาะ
นี่ กินมันคือหน่อย
เราเป็นสุภาพบุรุษ
โอ้เผ็ด เผ็ดป่ะ
สุภาพบุรุษ
โอ้นมจีนแค่นี้เผ็ดนะ ส่วนพ่อก็ได้นี่
มา
ต้มแซ่บแค่นี้แหละ อีกคำหนึ่ง อย่างอร่อยอร่อย โอเคนะครับ กดไลค์กดแชร์
<laughs> คำคมในวันนี้ มีดีได้แค่การสอน แต่ถ้าเกิด ไม่หลอนไม่พอ <laughs> ไม่รู้